นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพธนังอัตถิกาเยกายะกายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะสา ในโค้งสุดท้ายก่อนหวยออก ใน ประชาชนทั่วสารทิศพากันมาขอโชคลาภขอพรจากปู่ท้าวเวสสุวรรณในสองวัดดังของปราจีนบุรีอย่างคึกคัก ในการส่องธูป หาเลข เพื่อ ได้เลขเด็ดหรือ ล้วงปิงปองจับสลาก พบมีการแก้บนฉายหนังกลางแปลง ถึงกลางดึกนี้ เริ่มจากที่วัดแจ้งเมืองเก่าตำบลประจันตคามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีบรรยากาศในโค้งสุดท้ายก่อนวันหวยออกประชาชนทั่วสารทิศพาการเดินทางมาขอโชคลาภขอพร องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่สุดในโลกสูง 18 เมตร ครับ ในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศคนมา
วันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะครับแล้วพอดีใกล้ลอตเตอรี่จะออกด้วย นะคนก็จะมา หาโชคพูดง่ายๆที่นี่เป็น สถานที่ที่ หลวงปู่ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ของเราเนี่ยเป็นองค์ที่ให้โชคแก่เป็นโชคลาภนะครับ
ครับ
เสาร์อาทิตย์จะคนเยอะหน่อยแล้วพอดีวันนี้ใกล้หวยลอตเตอรี่จะออก ก็เยอะเป็นพิเศษนิดนึง ครับ
ครับ
แต่วันปกติ ก็มาปะปลายเรื่อยๆแล้วการทำบุญของเรานะครับ เราไม่ได้มีเจตจำนงว่าจะต้องราคาเท่านั้นเท่านี้แล้วแต่ศรัทธาของพี่น้องจะมาถ้าไม่มีเลยก็5 บาท 10 บาทก็ไม่มีปัญหานะครับ
ครับผมครับที่
ก็หยิบดอกไม้ธูปเทียนไปสักการะท้าวเวสสุวรรณของเราได้เลย
ครับ ครับที่ว่าใหญ่ที่สุดที่โลกในโลกในขนาดเท่าไหร่นะครับ
องค์นี้ท่านตั้งแต่ฐานขึ้นไปถึงข้างบนสุดนะครับถึง ข้าง18 เมตรแต่ว่าตัวองค์จริงๆนั้นสูง15 เมตร 35 เซน
ข้างในนี่บรรจุหลายอย่าง
ข้างใน ปั้นสดนะครับปั้นสดแล้วก็ ตันไปถึงเอว แล้วก็ที่เหลือข้างบนก็เป็นช่องว่างสำหรับใส่วัตถุมงคล ก็มีทุกอย่างนะครับมีทั้ง พระ สมเด็จพระ สิ่งที่ควรเคารพสักการะเยอะแยะครับอยู่ข้างใน
ครับผมครับอาจารย์ครับขอบคุณครับผม
หวยชุดก็ใบละ100เหมือนกัน เนี่ยเลขนี้สวยอยู่นะหนูว่านะ
อืม
แค่นั้นเองก็ไม่มีอะไรมาก
อืมมาบอกว่ายังไงนะ
ก็บอกว่าเนี่ยให้ไปบูชาท้าวเวสสุวรรณ
อืม
แล้วตัวเองอ่ะอะไรองค์ท้าวเวสสุวรรณนะอะไรเนี่ยก็ไม่รู้จักไม่เคยมาก่อน
อืมแล้วมาที่วัดนี้รู้ได้ยังไงครับผม
พี่เขาพามาพี่เขาดูใน YouTube
อื
ว่ามี
ม
องค์ท้าวเวสสุวรรณใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้ว
ที่วัดม่วงขาวแก้วพิกุลตำบลโคกปีบอำเภอศรีมโหสถ ได้มีการฉายหนังแก้บน พร้อมประทัด 2,000 นัด แก่องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ2 องค์ขนาด 2 เมตร 90 เซนติเมตร ได้แก่องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณสมปรารถนาซึ่งเป็นองค์ด้านซ้ายและองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณสมพรสมปรารถนาองค์ขวา โดยมีชาวบ้านกว่า 300 คน หลังจากดูหนังกลางแปลงแล้ว ในช่วงกลางดึกได้พากันมาขอโชคลาภขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณทั้งสององค์ ซึ่งมีการส่องธูปที่เจ้าภาพจุดแก้บน และมีการจุดประทัด โดยการส่องธูปปรากฏเป็นเลข 657 ส่วนหางประทัด ได้ขึ้นไปติดอยู่บน ก้านทางมะพร้าวของต้นมะพร้าวเอาลงมาไม่ได้
อันจะให้นิดหน่อยนะครับได้ทุกแท่งนะครับมาจุดเทียน
ลมแรงเหรอลมแรง การแก้บนในวันนี้คือความเป็นมาอย่างไงครับพี่ครับ
ความเป็นมายังไงคือผมล้วงลูกปิงปองเนาะแล้วก็บอกท่าน ว่าถ้าถูกแล้วก็จะให้ไก่ให้ของหวานให้ผลไม้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จจริงๆครับก็ไปเล่นพวก หวยหุ้นหวยอะไรเงี้ยครับ ก็คือผมไม่ได้ล้วงแบบ ตนละลูกเนาะคือมีเจ้าแม่ตะเคียนด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็ล้วงลูกละตนละตนอะไรเงี้ย ก็ได้3ลูกก็ได้3ตัวตรงครับ
โดนตรงๆเลย
ครับผมคือผมซื้อนี่คือผมเล่น6กลับนะครับ
เออ
ครับ
ได้ไปเท่าไหร่ครับ
ได้ไปเท่าไหร่ก็ได้มาประมาณ 4,700 ครับ ซื้อ ไม่ได้ซื้อเยอะครับซื้อทีละ5 บาทตัวละ5 บาทอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ครับ
ครับแล้วก็ หนังที่บนมีกี่เรื่องครับวันนี้
สองเรื่องครับ
สองเรื่อง
ครับผม
ถูกบ่อยไหม
อ๋อผมเพิ่งถูกเนี่ยแหละครับ
เพิ่งถูก
ตั้งแต่เอามาท่านมาตั้งผมเพิ่งถูกงวดเนี่ยแหละ
อืม
ถูกหวย
ดูคือหลักๆคือจับ ปิงปอง
ครับผม
แล้วงวดนี้ครับได้ยังไงบ้าง
วันนี้งวดนี้ได้อะไรเหรอได้ ผมก็ล้วงสามลูกเนาะผมก็ถ่ายไว้อยู่
เนี่ย
วันนี้ที่ล้วงได้ก็598ครับ
5 9
ครับผม
ครับ มีข้อเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ไม่มีเลยครับ
เป็นคนที่ไหนครับ
คนพื้นที่เลยครับ
คนพื้นที่เลย
ครับก็เด็กอยู่ในวัดนี่แหละครับ
อ๋อชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อเบนซ์ครับ
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
32ครับ
32หมู่บ้านม่วงขาวเลยเนาะหมู่อะไรครับที่นี่
ครับผม หมู่5ครับผมม่วงขาวนี่หมู่6แต่บ้านผมอยู่ฝั่งหมู่5ไง ครับ
ตำบลโคกปีบเนาะ
ครับผม
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
แก ช่วยพระผมก็มาประจำอยู่วัดนี่แหละก็ไม่ประจำอะไรผมมีงานผมก็ไป
ครับ อืม
ถ้าไม่มีงานผมก็มานอนเล่นอยู่วัดก็ดูแลวัดให้
ครับคนเขาถูกบ่อยไหมครับ
นั่นด้วย มันก็มีนะก็มีที่แล้วนี่ก็มีเด็กเด็กก็ไม่เด็กหรอกก็โตละมาจับลูกปิงปองก็ซื้อ
ถูก
เขาก็ไปซื้อมันก็ถูกอ่ะ
อืม
ก็ซื้อมาเยอะหรอกเด็กอะเนาะก็ถูกเป็นหมื่นเหมือนกันแหละ
อืม
เป็นหมื่น20,000หรือ30,000อะไรนี่แหละเขาก็ซื้อมาเยอะซื้อไม่ถึง100 บาทหรอก
ส่วนใหญ่ก็จะนิยมมาแก้บนด้วยหนังหรือว่านางรำอะไรอย่างเงี้ย
นางรำเป็นนางรำรำแบบนักเรียนอย่างเงี้ย แบบเป็นนักเรียนเอานักเรียนมาลำนักเรียนโตๆหน่อยนักเรียนมัธยม ที่ปราจีนกัลยาณีเนี่ยก็มาลำเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย8-9 คน เอามาลำ หนังก็เพิ่งจะมีนี่แหละเพิ่งจะมี
อันนี้ก็ได้เยอะไหม ได้โชคใหญ่เหรอคะที่มีหนังเนี่ย
น่าจะได้โชคใหญ่เหมือนกันนะเพราะว่าเขาไปถูก หวยแบบไอ้ที่แล้วนี่เขาก็ไปถูกหวยอะไรหวยที่เขาเรียกกันหวยลาวหวยอะไรอ่ะ
อืม
แล้วหวยนี่ก็ถูกงวดแต่งวดก่อนๆนู่นแรกๆเขาถูกแล้วเมื่อไหวเนี่ยหวยลาวเมื่อ วันที่เท่าไหร่เนี่ยเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยแหละ ที่เขามาถูกอีกอ่ะ ที่มาประทัดมาจุด ประทัดแล้วเขาเอาหางเลขประทัดไปซื้อถูก
อืม
จุดประทัดถวาย ท่านท้าวเวสสุวรรณก็เลยได้
อ๋อ ถูกแล้วมาแก้บนแล้วก็เอาเลขหางประทัดไปซื้ออีกก็ถูกอีก
ไปซื้ออีกก็ได้อีก
ได้อีกโอ้สองงวดซ้อนเลย
ครับ ได้อีก
ครับ อันนี้คุณลุงอะไรครับ
สำราญครับ
ชื่อ นามสกุลอะไรนะ
มานะบัง
อายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้อายุ69
69 อ๋อเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ครับ อดีตผู้ใหญ่บ้าน
ของบ้านนี้ชื่อหมู่บ้านอะไรนะครับ
หมู่บ้านม่วงขาว
ม่วงขาว
วัดม่วงขาวแก้วพิกุลนี่วัดม่วงขาวแก้วพิกุล
ครับ
นะ
และในกลางดึกนี้
ชมภาพยนตร์ต่อ
ได้มีการ ไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณก่อนถึงวันหวยออกในวันพรุ่งนี้ครับ มานิสนบนรายงาน ณัฐนันท์ถ่ายภาพ จากปราจีนบุรีครับ